สวัสดีครับ ก็มาดูแบตของรถรุ่นนี้นะครับ รถรุ่นนี้เป็นรถ Toyota Altis hybrid นะครับ ตัวนี้จะใช้แบต แบตเตอรี่ก็จะเป็นแบตขั้วจมแล้วนะครับ จะเป็นแบตรุ่น แอล เอ็น ศูนย์ อันนี้เป็นไซส์เล็กสุดของ แบตขั้วจมนะครับ ตัวนี้เป็น Toyota Altis hybrid นะครับ และอีกรุ่นหนึ่งของ Toyota ที่ใช้แบตรุ่นนี้เหมือนกัน ก็คือเป็น Toyota Corolla Cross Hybrid นะครับ สองรุ่นนี้เนี่ยจะใช้แบตสเปคเดียวกันนะครับ ก็คือ แอล เอ็น ศูนย์ แบตใน แบตในรถรุ่นนี้ประมาณสัก สามสิบห้า แอมป์ถึง สี่สิบ แอมป์นะครับ เดี๋ยวไปดูแบตลูกที่ติดรถมาจากโรงงาน
มาดูแบตรุ่นนี้ รุ่นนี้เป็นแบต แอล เอ็น ศูนย์ นะครับ เป็นแบตขั้วจม เป็นแบต สิบสอง โวลต์ สามสิบห้า แอมป์ฮาว สองร้อยหกสิบ ซี ดี เอ นะครับ ขนาดความกว้าง สิบเจ็ดจุดห้า เซน ความยาว สิบเจ็ดจุดห้า เซน ส่วนความสูงเนี่ย สิบแปดจุดห้า เซนนะครับ ตัวนี้จะใส่อยู่ในรถน้อยรุ่นนะครับ จะอยู่ใน Toyota Cross Hybrid แล้วก็ Toyota Altis Hybrid นะครับ ตัวนี้ทางร้านไม่ได้สต็อกนะครับ <coughs> ก็แนะนำลูกค้าถ้าเกิดจะเปลี่ยนแบตรุ่นนี้เนี่ยมาสั่งก่อนเป็น pre-order ใช้เวลาไม่นานนะครับ หนึ่งถึงสอง วันได้ของใหม่จากโรงงานเลยนะครับ อ่ารุ่นนี้เนี่ยถ้าเกิดร้านสต็อกไว้บางทีไม่ได้ขายสัก สองสาม เดือนเนี่ยกลายเป็นแบตค้างนะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> ลูกค้าอยากได้แบตใหม่ๆเนี่ยผลิตใหม่ๆจากโรงงานเนี่ยมาสั่งจากทางร้านนะครับเป็น pre-order นะครับ ระหว่างรอเนี่ยทางร้านจะใส่แบตแทนให้ลูกค้าใช้รถได้ก่อนนะครับ ในแบตรุ่นนี้เนี่ยในไทยก็เห็นมีผลิตอยู่ สอง แบรนด์แค่นั้นนะครับ ก็คือของ GS แล้วก็ของ FB นะครับ ส่วนในแบรนด์ต่างประเทศเนี่ยก็จะเห็นเป็นของ VARTA นะครับที่ผลิต แอล เอ็น ศูนย์ รุ่นนี้นะครับ แนะนำเป็น pre-order เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูในแต่แต่ละแบรนด์กันทั้ง GS แล้วก็ FB นะครับ แล้วก็ VARTA นะครับว่าลักษณะแบต ขนาดกว้างยาวสูงจะเท่ากันนะครับ ต่างกันแค่ค่า ซี ดี เอ นะครับ ส่วนใหญ่แอมป์ก็จะใกล้เคียงกันนะครับ ตัวนี้ รุ่นนี้รับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ น้ำหนักแบตก็ไม่เยอะนะครับ ประมาณสัก สิบ กิโลได้ครับ
อ่าก็ไปดูนะครับ อันนี้เป็นแบรนด์ของ FB แบตเตอรี่นะครับ ขนาดก็จะเท่ากับลูกที่ติดรถมานะครับ พอใส่ในรถก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้เป็นของ FB แบตเตอรี่นะครับ ส่วนแบรนด์ของ GS นะครับ ก็จะเป็นแบตลักษณะนี้ ขนาดก็จะเท่ากันนะครับ การติดตั้งก็จะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับ ส่วนอีกแบรนด์หนึ่งเนี่ยเป็นของ VARTA เป็นแบตจากเกาหลีนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ติดตั้งเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็แบตในรถรุ่นนี้เนี่ย ก็ยังใช้น้อยอยู่นะครับ ทางร้านจะไม่ได้สต็อกนะครับ แนะนำลูกค้าถ้าเกิดต้องการใช้แบตในรถรุ่นนี้เนี่ยมาสั่งก่อนนะครับ สั่งแบบ pre-order นะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันจะได้ของใหม่ๆเลยนะครับ จากโรงงาน ซึ่งเป็นแบตไม่ค้างนะครับ ถ้าเราใช้แบตที่ใหม่ๆเลยเนี่ยจะใช้ได้ทนได้นานกว่านะครับ ถ้าเกิดแบตค้างสต็อกนานๆเนี่ยก็ไม่ค่อยทนนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับสำหรับ Toyota Cross Hybrid แล้วก็ Toyota Altis Hybrid นะครับ ถ้าเกิดสนใจในแบตรุ่นไหนเนี่ยก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับ เดี๋ยวผมแนะนำให้นะครับในแต่ละแบรนด์ของแบตในรถสองรุ่นนี้นะครับ สวัสดีครับ